สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาชม Freibad วันนี้จะเปิดวันแรกจ้ะ แต่นี่ยังไม่มีคนทุกคน ยังไม่8 โมงเช้า 7 โมงกว่าๆแดดออกและร้อนแล้วทุกคน ถ่ายให้ดูหน่อยสระน้ำเยอรมัน ตอนคนยังไม่เข้าทุกคนถึงกล้าถ่าย ก็จะประมาณนี้ ข้างบนนั่น Springturm กระโดด นี่ที่กระโดดก็อันต่ำทำเสร็จหมดแล้วทุกคน2 อาทิตย์งานหนัก วันนี้เปิดวันแรก วัน Feiertag วันหยุดเขาวันนี้ Freibad เลยเปิดวันแรกเลยทุกคน โรงเรียนก็หยุด โรงเรียนก็หยุด อากาศดีจัง โอ้ยแจ่มเลย แดดร้อนแต่เช้าเลย สไลเดอร์ อีกสระหนึ่ง นู่นก็จะเป็นอีกสระหนึ่งสระสไลเดอร์ อันนี้ก็สระคนว่ายน้ำลึกบ้านไม้ตัวเดินอยู่นู่นแดดส่องหน้า ประมาณนี้จ้ะทุกคน สวยๆ มาเที่ยวกันได้เด้อ Freibad เบอร์ดี้แคมมีที่นั่งอาบแดด เป็นวงฟางสวยๆ ที่นั่งอาบแดดทุกคนตรงนี้ พาเดินชม ดอกไม้ ต้นไม้ก็กำลังเขียวๆสวยๆ โอ้เห็นไหม น้ำใสเขียวเลย มาเล่นได้นะทุกคน Freibad บริแกน เยอรมนี น้ำใสสวยเลย นี่ รถวิ่งอยู่ริมรั้วนู่น ถ่ายให้ดูทุกปีเลยทุกคน ปีที่แล้วก็ถ่าย คลิปเก่าๆ นู่นประตูทางออก สวนกุหลาบ ยังไม่ออกดอกทุกคน เพิ่งจะฟื้นจากสลบ พอลานะเข้าหน้าร้อนก็ฟื้นขึ้นมาอีก นี่7 โมง8 โมงกว่าๆก็จะไปถ่ายตรงนู้นให้ดูหน่อย นี่มีต้นฟักเสี้ยนอยู่สองต้น มุมไกล นี่ทุกคน อันนี้ห้องน้ำข้างล่าง ของแขก อันนู้นทางเข้า ประตูทางเข้า อันนี้สวนเห็นไหมหญ้าเขียวชอุ่มเลยพี่น้อง ว่างไปนู่น ตรงนู้นก็จะมีโต๊ะปิงปองกับสนามเล่นบอลทุกคน ของ Freibad นี่แหละ สวยเลย ว่างไหมทุกคน นี่อยู่แถบทางข้างหลังรู้ชินขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คลิปนี้พามาเที่ยว Freibad จ้ะ นี่อันนี้ก๊อกน้ำที่เขาให้ไว้สำหรับแขกดื่ม มาเอาน้ำได้ ดื่มน้ำกินได้ เวลาแขกเหนื่อยๆก็มากินน้ำตรงนี้ได้ทุกคนเอ้ยดื่มน้ำตรงนี้ได้มีก๊อกมีน้ำให้แจก บางทีแขกก็มาเอาไปบ้านทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะทางเข้าก็